สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เอ่อ นี่ นี่คืออะไรอะ คือ คือความฝันอะ คือ คือ คือยังไงอะ พูดไม่ถูกนะ คือ คือเห็นแล้ว เห็นแล้วอยากทำอะ อยากได้อย่างนี้อะนะ คือแบบชอบอะ ชอบ ชอบ ความชอบส่วนตัวนะ ชอบอะ เป็นเสียงน้ำ เสียงธรรมชาตินะ ไปอยู่ที่เงียบๆนะ แล้วก็มานั่ง ฟังเสียงน้ำอย่างเงี้ย โอ้ ดีนะคะ เนี่ยชอบมากเลย เดี๋ยวถ่าย ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆดูสวยค่ะ เนี่ยจะเป็นน้ำพุ น่าจะ เนี่ย อันนี้จะเป็นเตยนะคะ เตยหอมนะคะ ไม่ใช่อะไรนะ เป็นเตยหอม ถ้าเอาไปปลูกในขอบบ่อนะ น่าจะดีนะ จะกัน กันพังนะ กันพังทลายด้วย ได้ ได้ประโยชน์ด้วยนะ ใช้ประโยชน์ได้ด้วยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เตยหอมเต็มเลย เต็มขอบ จะเต็มขอบบ่อขอบ นี่ค่ะ สวยค่ะ เห็นแล้วแบบ โอ้ แบบว่า เออ ดีนะ แบบนี้นะ น่า น่าทำ น่าเอาไปปลูกอะ เตยหอมไปปลูกในขอบบ่อนะ มันจะได้กันพังทลายด้วยไง แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วย เตยหอม ต้มน้ำ ทำของหวาน ทำขนมอะไรก็ได้เยอะแยะนะ แล้วก็ไปทำอะไรนะ ใบมันเอาไปทำดอกกุหลาบ ดอกอะไรที่เขาขายกันนะ เยอะแยะนะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ท่านก็สงสัยนะว่าอยู่ที่ไหนนะ <laughs> ยายก็ก็อ่ะเก็บมาให้ลง ลงมาให้ ลงให้ดูเรื่อยๆค่ะ แต่ก็ มาทุกทีก็ต้องมาทุก ทุกทีก็ต้องมาหาค่ะ เพราะว่า มัน มันชอบอะค่ะ ความชอบเนาะ ความชอบส่วนตัว เนี่ย สวย ก็จะมีเสียงน้ำ นี่ค่ะ เสียงน้ำพุน้ำพุ่ง มันไปกระทบกับน้ำนะเสียงน้ำมันก็ ธรรมชาตินะ แต่ถ้าเราไอ้นั้นอะเลี้ยงปลานะก็จะดีนะเพราะน้ำถ้าทำแบบนี้น้ำมันก็จะ อันนั้นอะน้ำมันขยับ ทำให้ออกซิเจนมันมีเยอะนะ ปลาก็มีออกซิเจนหายใจอะไร น้ำก็จะพุ่งๆไปอย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศ ดีอะน่าจะมานั่งเล่นนั่ง เล่นชิลๆสบายๆนะ แต่ถ้าเป็นที่แบบที่เงียบๆสงบๆหน่อยไม่มีเสียงรถเสียงอะไรก็จะดีกว่านี้เยอะ แต่นี้มันจะมีเสียงรถหน่อยนะ อ่ะมันจะมีเสียงรถผ่านไปผ่านมาหน่อย เพราะมันเป็นมหาวิทยาลัย <chuckles> มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะอันนี้ <chuckles> ยายก็มีโอกาสได้มา หาญาตินะคะ มาเยี่ยมหลานค่ะ มาเยี่ยมหลานก็เลย ได้มีโอกาสได้มา ถ่ายภาพสวยๆบรรยากาศดีๆนะ ให้เพื่อนๆดูนะ นะคะ มันก็จะมีเสียงรถหน่อย ถ้ามันอยู่ในที่แบบเงียบๆเนี่ยนะ มันสวนหลวงเงี้ยนะกว้างๆเงี้ยนะ คงดีอ่ะ สวนหลวงก็สวยนะ ฟังเสียงน้ำ สวยดี นะคะ เตยหอมก็เต็ม บรรยากาศดีๆนะแล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นด้วยนะ มีสนามเด็กเล่นนะแต่เด็กเด็กไม่มีแล้วเพราะว่า เขาไม่ให้ลูกเขาออกมาเล่นแล้วค่ะตอนนี้เพราะว่า นะด้วยสถานการณ์แบบนี้เขาก็ไม่ให้ลูกเขาออกมาเล่น สนามเด็กเล่น มันจะมีต้นอันนี้ด้วยอะค่ะ ต้นนังอะมะกว่า มะกว่าค่ะ มะกว่า มะกว่านี่เห็นบ่มะกว่ามันหล่น มะกว่าหน่วยบักใหญ่เลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันแตกไหมมันหล่น มะกว่า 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 เห็นมันหล่นมันก็จะแตกหมดเลยเต็มพื้นนะ เห็นไหมคะ ตามพื้นเนี่ย หมากหว้าใหญ่เด้ออันนี้นะ หมากหว้าใหญ่เด้อนี่ เห็นไหมคะ หมากหว้าใหญ่ บ่แม่นหมากหว้าน้อยเด้อ หมากหว้าแล้วมัน อยู่นายายกอกกันน้อยกว่านี้บ่ใหญ่แบบนี้นี่อันนี้ใหญ่ หมากหว้าใหญ่ หมากหว้าใหญ่ ต้นมันก็บักใหญ่เลยค่ะ ต้นหมากหว้า บ่มีใครกินไหม แต่มันเป็นอะไร ก็บ่เคยกินคือกันแต่เห็นแต่มัน หน่วยบักใหญ่ค่ะ มันหล่น มันหล่นลงมาพื้น นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะนี่ค่ะหน่วยบักใหญ่ มากว่า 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 ค่ะ สนามเด็กเล่นนะ เราจะเดินไปทาง สนามเด็กเล่นนะแต่ ไม่มีเด็กนะ แต่ก่อนก็จะมีเด็กเล่นอยู่ลูกหลานของเจ้าหน้าที่แถวนี้แหละ เจ้าหน้าที่มหาลัยนี่แหละ แต่ ช่วงนี้นะวิบวับเยอะเขาก็ไม่ให้ลูกหลานเขาออกมา สนามก็จะเงียบเหงา โอ้มากว่าก็หลายอยู่ด้วยค่ะ อยู่ทางต้นนะหลายๆดกอยู่ แต่มันมองบ่ค่อยเห็นมันสูง หน่วยบักใหญ่ มากว่าใหญ่ มันก็จะเป็นตะไคร้เด้อ ตะไคร้หอม ตะไคร้หอมก็เยอะ เป็นฝาค่ะ ตะไคร้หอม หอมมากเลยนะ อืมหอมจริงๆใบมันหอมเหมือนที่เขาเอามาทำยากันยุงอะไรประมาณนั้นน่ะ ค่ะ มาทำยากันยุง ประมาณนั้นแหละ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมนะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะเลิฟๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้าเลิฟๆนะคะเลิฟๆทุกท่านนะคะ